สบายดีพี่น้องตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังแม่เอ้ยปลาทูพี่น้อง สิเฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง แม่หมอนสิแกงปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลาทู
นี่มีหยัง
หมอพุทธเจ้า ใส่หัวสิงไคใบมะกรูด ใส่มะเล่น ใส่โหระพาอยู่ในนี่ แกงน้ำเอาเจาะนะพี่น้อง ใส่สมมะขามเปียก ปลาลง แกงเป็นโตเลย แกงน้ำเอาเจาะ บ่ใส่น้ำหลาย พอดีปลาสุกกับพอดีน้ำบกเอาเจาะนะพี่น้อง แม่หมอนบ่ใส่ผักอีตู่ ใส่โหระพา ใส่รสดี ปิดไปก่อน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> FC ที่ฮักแพงเบิดทุกคนเด้อ มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ อุปลาทู ลวกหน่อข่าเหมือนเดิม จะมากินอีกพี่น้อง <laughs> นี่ก็แม่หมอนตำบักหุ่งน้อยหนึ่ง ตำบักหุ่งยำเหลือหมดวานนี่ บ่ได้ตำหมด ก็เลยมาตำ ไปเฮิงจะมันเสีย ก็เลยมาตำกิน มาเด้อน้องๆ ทางเมืองนอก ทางเมืองไทย กินข้าวนำเอื้อยกันล่ะเด้อ กับลูกๆ หลานๆ ทางเมืองนอก ทางเมืองไทย ข้าวนำแม่เด้อ เพื่อนๆ ทางเมืองนอก ทางเมืองไทย <laughs> กินข้าวนำเตงเด้อเฮ้ย หมดทุกผู้ทุกคน FC ที่ฮักแพงหมดทุกคน ทาง FC ใหม่ FC เก่า มายาวตำหุงตอนเช้านำกัน กินไปหน่อย
กินก่อน
กินไหม
เดี๋ยวมาตายเดี๋ยวขึ้นมา ที่สอง
นางลาบ่ได้มา ก็จะไปเก็บเหล็ก เก็บเหล็กไปจักแหละ บ่ได้ขึ้นมา
ครับ
ถ้าเหล็กบ่เลี้ยงตายเกลี้ยงแต่เฮิงพี่น้องเอ้ย ในบ้านนี่หมดทุกผู้ทุกคน ไปก็เก็บเหล็ก
ของงานเล็ก
สิถามเบิ่งเล็กนะ ให้เขามาถอกให้อยู่ในนี่เลือกเก็บอยู่นี่ให้เดินบ้านเนี่ย
ค่ายแล้วเขาจะตอบกันเจ้า
ถอกซื้อเอา
ต้อง
เขามาถอกให้พวกดีกว่าเขาไปถิ่มไก่
คนเคยเฮ็ดเวียกอยู่ในหันเขาจะตอบให้
เดี๋ยวนั่นนี่นะพวกนางลิงนี่นะ มันเราให้เอามาถอกมันนี่ เอาไปเอาละล่ะแต่เขามาถอกดีกว่าเขาไปถอกไก่ นั่นใดก็เขาจะเอาไปถิ่มอยู่แล้ว
เหนือว่าไง
นี่ มาถอกในเดินบ้านเนี่ยก็ให้เขาก็มานั่งเลือกเก็บอยู่นี่ แล้วบ่ได้ไปเก็บไก่ สบาย เดี๋ยวเล็กขายเขาก็จะ เก็บเล็ก เดี๋ยวขายก็ถามดู เขาจะเอาน้ำรถเท่าไหร่
แม่งยังน่ะ
ต่อ
ยังโต
ที่มาซีดเนื้อ ไปปล่อยโลก
ปอดลูก
ห้างมันอยู่แถวนี่แหละ
แม่น
มันมาเนี่ย บอกไกลดอกห้างมัน
เจ้าคือฮู้
เขาจะหูห้างมันเนี่ย เอาซีนเน็บใส่ อะไรไม่นั้นมาตอดไปมันขาไปนำมันไปเลยเห็นเลย
โอ้นำเผื่อยังน่ะ
มันบินไปมันเอาเนื้อไปให้ลูกมันกินน่ะ เห็นเลย กินข้าวเด้อแก้วเอ้ยหมานบ่ <laughs>
เฟอร์รี่บ่ เราไปทุกมื้อเกือบทุกมื้อเลยเราไป
เขาดงถูกมือ ปิดดงเลย
ม่วนได้เคยไปแล้วก็ได้
เคยไปเลย ได้บ่ได้ก็ไปบางเทื่อก็ได้บัดโศกก็ได้ บางเทื่อก็บ่ได้ไก่ป่า ไปพกไก่ป่าพี่น้องต่อไก่
ไปกินหม่วงเบิด
มะม่วงเอาไปกินจนหมดบ่จงให้ข่อยจักหมากเลย
แจ่วปลาแดกก็คุยเอาคุยเอา
เฮ้ยมะม่วง
ตื่นเช้ามาคัดมาสั่น
ม่วงสี่หมากปิดไปกินจนหมด
เขากินก่อนสองหมากแต่ตะบิดนั่งเช้า เราเสือ
มันก็บ่ได้กินน้ำดับมันชม
กินกับไปขี่
มะม่วงข้ามมาดูข่อยว่าไว้กินสุกเบิ่งลองเบิ่งมันสุกมันเป็นแบบใด
กินกับไปขี่ กะหวาน
ปิดจนหมดบ่จงไว้จักหมากนี่ก็บ่
อุ้ยมันกัดอันนั้นก็กระดันเป็นแมงข้างในไหมเอ้ย
มันเป็นแมง
นอนลง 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 สบายดี เอาเบิ่งนะ เอาเบิ่งนี่ เอาเบิ่งนี้ บ่เอาเบิ่งนี่เอาเบิ่งนี้ บ่นะ ให้ตัดเล็บเพิ่นน่ะ ยังน่ะข้านเข้ามาข้านเข้ามาหยังเนาะ เสียบ แน่ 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 นั่น นั่น เด้อเล็บนะเจ็บเอออย่าขูดข่อยโอ้ยไม่ใหญ่เสือ
เดี๋ยวบินมาจับเอาหน่อยแหละไป
ไม่ใช่กอไผ่เนี่ยมาจักอ่ะ
อิหยัง ต่อฮะ
ต่อ
ตุ้ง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  จริง อือไปเดียม เรียบแม่นบ่
เสียงโดดบ่ได้แบบนี้ แล้วนี่บ่ค่อยเห็นแตนมาเฮ็ดทางอยู่เฮือน จะต่อกับเผิก
นี่มันบ่มา มาตอดปะ
มาเฮ็ดทางเรียนอยู่
เพิ่มหา ห้างผึ่งมาใช้ในตารางนะตอนนั้น มาสนอยู่ในตาราง เพิ่งเติบ ยังไงไป
อิหยัง
ต่อ
เริ่มหยุด ไม่ใช่เสียเป็นมือกล้องไง ไปยืนเผาเบิ่งกล้องไง
มือกล้องให้บ่เสือ เป็นมือกล้องบ่เสือ
ยืนแนมแบบนี้นะเมื่อกี้นี้
แม่เบิ่งอีกมันได้จักนาทีละเจ้
เป็นมือกล้องเออเอามาเลยกับเขาผม
นางเสือ
มาได้ลูกแล้วละบัด
ลูกเพิ่นก็ตายหมดพี่น้องเอ้ย
เราจะเป็นคนเดียว
มีกินข้าวอยู่บ่แม่ กิน
กินบ่หลาย
กินของกิน <laughs> ข้าวจงไว้ กินแต่อาหารเดี๋ยวบ่ซีนแห้งมัก
ช่วงนั้นมาเป็นพระ ตายจอย
เป็นหลายความนัว
อันนี้บ่ไปใช้นางเสืออยู่แต่เฮือน
มันบ่ไปป่าคือแต่เก่าเนาะแม่เนาะแต่เก่ามันไปเองมันน่ะ
แต่เก่าอีแม่ไอ้ป้าน้ำมันนี่แหละ
มาลิ้นไพ่แล้วจะดีดบ่ มาถ่ายธรรมศาสตร์พี่น้องเบิ่ง
ไปแหละกับหลาน
ไปบ่คิก ฮ้อนแดดมื้อแลงก่อนเนาะ แดดกระดอกกระเดี่ย
หายังก่อน
โอ้ยไปตอนสำนี่แล้วฉันไปนะ
เขาให้เข้าบ้านกับเจ้าบ่คือว่าเขาล็อกดาวน์
เขาขี่รถจักรไปเขาให้เขาหมด
โควิด-19 เฮ็ดเส้น
เขาบ้านไก่ไก่นี่
2021มันยังบ่เบิดอยู่โควิด-19
มันเป็นคันพายน้ำไหลจากกะบ่
เรียกโควิด20โควิด 21
อยู่นะฮะ ก็บ่เห็นจักเถื่อ
บ่แล้วมันเป็นบักใหญ่หนึ่งอ่างน้ำบักใหญ่
ไปอ่างน้ำ
เออ เรียกกับเขื่อนแล้วนะเขาเฮ็ดนะ
แล้วคลิปนี้ก็มีหมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่ๆเลย
บาย
บ๊ายบาย